คุณหมอเริ่มมาทำไมถึงอยากเป็นจิตแพทย์ครับในเมื่อถ้าเป็นหมอแล้วมีแพทย์ด้านอื่นที่น่าสนใจ
จริงๆผมมาเรียนแพทย์ในสมัยนั้นเนี่ยก็เป็น ความ ต้องการของคุณพ่อคุณแม่แต่พอไปเรียนจริงๆเนี่ยยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคเขาเรียกว่าเป็นยุคกิจกรรมนะครับยุค 14 ตุลา ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นยุคที่เราเริ่มต้นที่จะใช้เรื่องของมองสังคมคิดอ่านเรื่องสังคมค่อนข้างเยอะ
อืม
นะพอมาเรียนแพทย์สมัยนั้นเนี่ยการเรียนแพทย์มันต้องอาศัยการท่องจำเยอะมาก เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันตอบสนองต่อ
อืม
ความสนใจของเราในขณะนั้น
ครับ
แต่ว่าการเรียนแพทย์มันมีจุดดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีสาขาเยอะ ซึ่งปรากฏว่าสาขาที่ผมสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือสาขาจิตเวช
อืม
ที่สนใจสาขาจิตเวชเพราะว่ามันเป็น วิชาที่ค่อนข้างจะต่างกับแพทย์โดยพื้นฐาน คือแพทย์โดยพื้นฐานนี่จะเป็นเรื่องของการเรื่องทางกายนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเรื่องทางด้านจิตเวชเนี่ยก็เป็นเรื่องของการศึกษาตั้งแต่ว่าพัฒนาการของมนุษย์
อืม
นะแล้วก็มนุษย์เราทำไมถึงเจ็บป่วยความเจ็บป่วยแต่ละประเภทเป็นยังไงแล้วเรามีวิธีการยังไงที่จะช่วยคนหายจากการเจ็บป่วยทางจิตใจได้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องทางกายเลย เพราะฉะนั้น พอตัวเองก็รู้สึกว่ามันสอดคล้องกับความสนใจของตัวเองมากกว่ามันก็เริ่มสนใจ ตั้งแต่สมัยเรียนแพทย์คือที่จริงก็คือท้อแท้กับการเรียนแพทย์แล้วล่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบสนองความสนใจของเรามากแต่ว่าในวิชาทางการแพทย์ทั้งหมดนี่ก็วิชานี้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราสนใจแล้วก็สอดคล้องกับ ความรู้สึกนึกคิดของเรามากที่สุดเพราะฉะนั้นพอผมจบมาก็เลยมาเลือกเรียนสาขานี้
อ่า
ครับ
อืม
ที่จริงตอนที่ผมมาเรียนเป็นจิตแพทย์เนี่ยผมรู้สึกมีความใฝ่ฝันสมัยนั้นว่าอยากเป็นคนทำจิตบำบัด
อืม
ก็คือมีความรู้สึกว่าถ้าคนเรานะมัน ไม่ได้ถึงขนาดเป็นโรคจิต
ฮะ
แต่ว่ามีความ
มี มีปมมี
มีปมมีความทุกข์มีความวิตกกังวลมีอารมณ์เศร้าสิ้นหวังอะไรเงี้ยนะ
ความทุกข์
ถ้ามีกระบวนการที่ดีที่ทำให้เขาได้กลับมาทบทวนตัวเองนะแล้วก็มีวิธีการบำบัดรักษาที่ดีเนี่ยน่าจะทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้นี่เป็นความใฝ่ฝันคือตอนแรกนี่จะค่อนข้างรู้สึกว่าโอ๊ยดูแลผู้ป่วยโรคจิตคงทำอะไรไม่ได้หรอกได้แต่ให้ยาอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะแต่ตอนหลังนี่ก็รู้สึกมุมมองเปลี่ยนไปแล้วก็เห็นคุณค่าของการดูแลทางด้านจิตใจทั้งกับผู้ป่วยและก็กับครอบครัว
มิติในการรักษามันมีเยอะขึ้นใช่ไหมฮะคุณหมอ
ใช่แล้วก็ทำให้เราไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเนาะคือด้านหนึ่ง
อืม
ก็เห็นคุณค่าของ คือสมัยก่อนตอนเรียนใหม่ๆในแนวโน้มจะโน้มเอียงอยู่สองอย่างคือโน้มเอียงที่จะมองว่า ผู้ป่วยโรคจิตคงทำอะไรไม่ได้ คงไปสนคงถ้า ศักดิ์ศรีของการเป็นทำหน้าที่นี้น่าจะอยู่ที่การทำจิตบำบัดมากกว่านี่เป็นโน้มเอียงประการที่หนึ่งอันนี้ก็ลดน้อยลง
อ่าฮะ
ประการที่สองก็คือเราก็เริ่มเห็นว่าการดูแล ผู้ป่วยเนี่ยมันมีปัจจัยด้านสังคมเยอะ
อืม
นะครับก็คือด้านอย่างเช่นครอบครัว
อืม
การยอมรับจากคนรอบข้างอย่างเงี้ยนะชุมชนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
โดยหลักแล้วเนี่ยผมถูก คาดหวังให้ออกมาเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเพราะต้องมาทำงานในสถานที่นั้นและตัวเองก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น พอดูแลเด็กและวัยรุ่นเนี่ยเรื่องการดูแลครอบครัวยิ่งเป็นเรื่องใหญ่
อืม
มันก็ผลจากการที่เรามาทำเรื่องเด็กและวัยรุ่นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็น สิ่งหนึ่งที่เป็นผลตามมาก็คือว่าปัจจัยที่มันมีผลกระทบต่อวัยรุ่นและเด็กมากๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของครอบครัวโรงเรียนสื่อซึ่งดาบอกว่าครอบครัวโรงเรียนสื่อเนี่ยมีตัวแปรจากอะไรก็มีตัวแปรจากการเปลี่ยนแปลงของทั้งสังคม
อืม อืม
ใช่ไหมอย่างเช่นพ่อแม่มีเวลาหรือไม่มีเวลาพ่อแม่ตามใจลูกหรือไม่ตามใจลูกพ่อแม่มีความเครียดมีความขัดแย้งกันใช่ไหมฮะมันก็มาจากสังคมทั้งนั้น นะ โรงเรียนแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนที่ไปในเน้นไปทางด้านเรื่องของการเรียนการสอนมากขึ้น ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของโรงเรียนในการพัฒนาเด็กและก็ร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาเด็ก
อืม
นะครับสื่อมันช่วยส่งเสริมการเรียนรู้หรือมันกลับไปเป็นตัวทำให้เด็กใช่ไหมเรียนรู้ผิดนะครับหรือว่าแบบว่า
ทำลาย
เกิดการใช้สื่อไปในทางที่เกิดผลลบกับเขาอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลโฆษณาหรือจากเนื้อหาก็ตามคืออย่างนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งหมดมันคือสังคม เพราะฉะนั้นผลจากการที่ตัวเองมาอยู่ใน
อย่างนี้
field ทางด้านเรื่องของเด็กวัยรุ่นและครอบครัวเนี่ยนะครับก็ทำให้ตัวเองยิ่งมีความเข้าใจ ของอิทธิพลของสังคมที่มีผลต่อเด็กมากขึ้นเกือบ30ปีนะครับตั้งแต่ที่ผมเข้าเริ่มเรียนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบ30ปีเนี่ย สังคมไทยก็เกือบจะเรียกว่า เปลี่ยนไปอย่างมากมายนะ
อืมใช่
แล้ว ถามว่าตัวเหล่านี้มันก็เป็นผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตของ เราแต่เราก็ควรจะต้องพิจารณามันทั้งในด้านบวกและด้านลบนะ
ฮะ
อย่างเช่นผมยกอย่างง่ายอย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยสมัยก่อนนี่เด็กเข้าเรียนจากประถมไปสู่มัธยมนี่แค่ครึ่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นระบบการศึกษาภาคบังคับ
ครับ
จนถึง12ปีเพราะฉะนั้นเด็กเกือบทั้งหมดก็เข้าสู่ระบบการศึกษา เพราะฉะนั้นเด็ก วัยรุ่นที่มาอยู่ในมัธยมและอาชีวะก็มีความหลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็แน่นมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เด็กก็หลากหลายมากขึ้นผู้ปกครองก็หลากหลายมากขึ้นเพราะในแง่นี้แล้วเนี่ยก็โรงเรียนก็คงจะต้อง รับปัญหาเด็กมากขึ้น
เยอะ
นะขณะเดียวกัน สิ่งแวดล้อมที่ เปลี่ยนผ่านไปตัวที่อิทธิพลมากก็คือเรื่องของสื่อโดยยิ่งสมัยก่อนเด็กจะดูจากสื่ออะไรได้บ้างก็มีทีวี
ทีวีวิทยุอ่ะ
ก็มีแค่ฟรีทีวีไม่กี่ช่อง
ใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ถึงแม้จะมีเนื้อหาหรือโฆษณาที่อาจจะ ทำให้เกิดการเรียนรู้ผิดหรือค่านิยมผิดบ้างแต่มันก็ไม่รุนแรง
ก็ไม่กระตุ้นเยอะเพราะว่ามีแค่ไม่มีกี่ชัด
แต่สมัยนี้โอ้โหเข้าอินเทอร์เน็ตดูดีวีดีโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะมันคนละเรื่องเลยอะ
อ่า เข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์มีเคเบิลทีวี
นะ ใช่ วันนี้ไอตัวอิทธิพลที่มีผลต่อการเรียนรู้เด็กก็เยอะขึ้นครอบครัวก็เปลี่ยนไปเพราะว่า แนวโน้มก็คือ พ่อแม่ก็จะทำงานมากขึ้นผู้หญิงก็ออกไปทำงานมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
พ่อแม่ที่ออกไปทำงานเหล่านี้เนี่ยก็ต้องพยายามจะหารายได้ได้มากที่สุดเพื่อที่มาสร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวในเชิงวัตถุ
อืม
บางทีก็อาจจะละเลยหรือว่าไม่เข้าใจความต้องการของลูก
อืม
นะครับแล้วก็ยิ่งเพราะขณะที่เด็กเนี่ยถูกกระตุ้นมากขึ้นจากอิทธิพลสื่ออิทธิพลของสิ่งแวดล้อมภายนอกอิทธิพลเพื่อน นะแต่ว่าบรรยากาศที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองทั้งจากครอบครัวทั้งจากเรียนเนี่ยอาจจะไม่เข้มแข็งพอ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ระยะเวลาช่วงหลังมันจะต้องหันมาสนใจในเรื่องของ สิ่งที่จะมีอิทธิพลด้านบวกแล้วก็ลบอิทธิพลด้านลบต่อตัวเด็กเนี่ยให้มากขึ้น
อืม
มันนี่คือเหตุผลที่ว่าอย่างเช่นทำไม พวกเราถึงมาช่วยกันทำอย่างเช่นเรื่องว่าจะทำไงให้มี สื่อดีที่มากขึ้นเช่นมีรายการทีวีสำหรับเด็กและครอบครัวที่ดี
ฮะ อืม
มีทีวีสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี
อืม
แล้วก็ลดสื่อทางด้านลบให้น้อยลงเช่นมีระบบ ในการที่จะเรตติ้ง
อืม
รายการตามกลุ่มอายุแล้วก็พยายามจะสนับสนุนให้มีระบบที่ว่าเรตติ้งแล้วก็ต้องจำกัดเวลาว่าเวลาที่ไม่ใช่เวลาสำหรับ
อืม
เด็กและวัยรุ่นก็ควรจะไปอยู่ดึกๆอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความสุขของคนทั่วโลกเนี่ยนะ มันก็คล้ายๆกันก็คือว่าคนที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวทางศาสนาเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับตัวแล้วก็มีความสุขในสังคมมากกว่า
อืม
เพราะว่า <coughs> ทุกศาสนาก็จะสอนให้คนคล้ายๆกัน ก็คือว่า ไม่ทำความชั่ว นะทำความดีมีความเมตตามีความพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้มันเป็นภูมิคุ้มกันอยู่แล้วในเชิงความเชื่อและ
จิต
แนวคิดทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันอยู่แล้วต่อการที่คนเราต้องเจอแรงบีบคั้นทางเศรษฐกิจแรงบีบคั้นจากชีวิตใช่ไหมฮะวิกฤตการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่มีหลักยึดทางศาสนาเขาก็จะทำใจได้ดีกว่า
นะ อืม
ใช่ไหมให้อภัยคนได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นโอ้โหคุณสมบัติพวกนี้มันก็ทำให้คนเหล่านี้มีความสุขมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว